กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีดาวน้อยสีน้ำเงินดวงหนึ่ง
ลอยเคว้งคว้างอยู่กลางอวกาศอันมืดมิด
มืดมิด
และเหน็บหนาว
เหน็บหนาว
ดาวน้อยรู้สึกเหงามาก ดาวน้อย
ดาวน้อย
ดาวน้อย ดาวน้อยรู้สึกเหงามาก จึงอธิษฐานขอพรต่อหมู่ดาวตกอันศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอเสมอ
ดาวตกจ๋าขอให้ฉันมีเพื่อนเยอะๆได้ไหมจ๊ะ
แล้ววันหนึ่งก็มีเมล็ดสีทองกระเด็นออกมาจากหมู่ดาวตก
หล่นใส่หัวของดาวน้อยสีน้ำเงิน พร้อมกับเสียงใสๆของดาวตกดวงหนึ่ง
ดาวตกดวงหนึ่ง เมล็ดนี้ทำให้เธอมีเพื่อนมากมายเลยล่ะ
ดาวน้อยสีน้ำเงินงุนงงและไม่เข้าใจว่าเจ้าเมล็ดสีทองนี้จะทำให้เขามีเพื่อนมากมายได้อย่างไร
วันเวลาผ่านไป
วันเวลาผ่านไป
เมล็ดสีทองค่อยๆเติบโตขึ้น และกลายเป็นเพื่อนรักของดาวน้อยสีน้ำเงิน
ดาวน้อยตั้งชื่อให้เพื่อนใหม่ว่า
ไม้ใหญ่
ไม้ใหญ่ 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 ไม้ใหญ่
ทุกครั้งที่ไม้ใหญ่หายใจ
ลมหายใจอันสดชื่นของเขาก็จะลอยขึ้นไปสู่ท้องฟ้า แล้วก็ก่อตัวเป็นเกราะแก้วแจ๋วแหวว
โอบล้อมดาวน้อยสีน้ำเงินไว้
เกราะแก้วแจ๋วแหวว
เกราะแก้วแจ๋วแหววเนื้อบางเบาและใสสะอาดทำให้ดาวน้อยสีน้ำเงินอุ่นสบายและมีความสุขมาก
แล้ววันหนึ่ง สิ่งมีชีวิตหลากสีก็หล่นลงมาจากท้องฟ้า
เฮ้ย ระวัง
ระวัง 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 เธอเป็นใครน่ะ แล้วเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ขอพรจากดาวตกอยู่ดีๆ แต่จู่ๆฉันก็หล่นตุ้มมาที่เนี่ยแหละ
แล้วเธอขอพรจากดาวตกว่าอะไรเหรอ
ฉันขอพรว่า ขอให้ฉันได้อยู่บนดาวที่มีอากาศบริสุทธิ์เย็นสบายเพราะดาวของฉันน่ะหนาวและแห้งแล้งมากเลยล่ะ
อ๋อ
งั้นคำอธิษฐานเธอก็เป็นจริงแล้วล่ะ ว่าที่นี่ก็คือดาวน้อยสีน้ำเงิน
อากาศบริสุทธิ์สดชื่นและเย็นสบายเพราะมีเกาะแก้วแจ๋วแหววไงล่ะ
หลังจากนั้น ดาวน้อยสีน้ำเงิน ม้าใหญ่ และเด็กชายสายรุ้งก็กลายเป็นเพื่อนรักกัน และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
วันหนึ่ง ขณะที่เด็กชายสายรุ้งกำลังเล่นขุดดินอยู่นั้น เขาก็เจอหินสีดำมันวาวก้อนใหญ่เท่าฝ่ามือก้อนหนึ่ง
อ๋อ มันก็คือหินสารพัดนึกไงล่ะ แค่เธอโยนมันขึ้นบนฟ้าแล้วอธิษฐานของอะไรก็ได้อย่างหนึ่ง เธอก็จะสมหวังทันที ขอของอะไรก็ได้งั้นหรือ งั้นฉันขอ เครื่องร่อนวิเศษแล้วกัน จะได้ร่อนให้สนุกไปเลย
ทันใดนั้นก็เกิดระเบิดเสียงดังสนั่นพร้อมกับกลุ่มควันสีดำขโมงลอยคลุ้ง
ตู้
ตู้ ตู้
ตู้
ตู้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 
แล้วเครื่องร่อนวิเศษก็พุ่งออกมาจากกลุ่มควันทันที
โอ้โห เยี่ยมเลย คราวนี้ก็ไม่ต้องเดินให้เมื่อยแล้ว
เด็กชายสายรุ้งดีใจมาก
เขาอะรีบกระโดดขึ้นไปบนของวิเศษชิ้นใหม่ที่บินโฉบเฉี่ยวไปมา
มันปล่อยตดสีเทาจางๆเหม็นคลุ้งไปทั่ว ปูดปาดปุ๋ง
ปูดปาด
ปุ๋ง เหม็นคลุ้งไปทั่ว
แบ่งคลุ้งไปทั่วแหวก
เด็กชายสายรุ้งเพลิดเพลินกับการขอของวิเศษใหม่ๆ มากมาย
แต่ของวิเศษที่เด็กชายสายรุ้งชอบมากที่สุดก็คือ ดวงไฟตลอดกาล
เพราะมันส่องแสงตลอดเวลาและลอยตามเด็กชายไปทุกหนทุกแห่ง
ดวงไฟตลอดกาล
เด็กชายสายรุ้งจึงได้เล่นสนุกทั้งวันทั้งคืน
ดาวน้อยสีน้ำเงินแล้วก็ไม้ใหญ่เนี่ย ก็พลอยไม่หลับไม่นอนไปด้วย
แต่ทั้งคู่ก็ไม่เคยต่อว่าเด็กชายสายรุ้งเลย และดีใจที่เห็นเด็กชายสายรุ้งมีความสุข
แต่ทุกครั้งที่เด็กชายสายรุ้งอะใช้หินสารพัดนึกที่ไรนะ ขนาดของมันเนี่ยก็จะเล็กลงเรื่อย
ระหว่างนั้นไม่มีใครสังเกตเลยว่า อากาศอะเปลี่ยนแปลงไปยังไง
ๆ หลายเดือนผ่านไป
หลายเดือนผ่านไป
เด็กชายสายรุ้งและดาวน้อยสีน้ำเงินเริ่มรู้สึกไม่สบาย
โอ๊ยปวดหัว โอ๊ยปวดหัว
โอ๊ยปวดหัว โอ๊ยปวดหัว ดาวน้อยสีน้ำเงินเธอเป็นยังไงบ้างหรือเปล่า ว้ายทำไมตัวร้อนจีเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ ฉันรู้สึกร้อนไปหมดทั้งตัวเลย ร้อนจนแทบจะสุกอยู่แล้วเนี่ย โอ๊ยร้
น โอ๊ยร้อน โอ๊ยร้อน ร้อนร้อน
ม้าใหญ่และเด็กชายสายรุ้งเป็นห่วงดาวน้อยสีน้ำเงินมาก
จึงช่วยกันคิดหาทางช่วยเหลือ โดยพยายามหาสาเหตุที่ทำให้ดาวน้อยสีน้ำเงินน่ะไม่สบาย
เป็นเพราะหินสารพัดนึกหรือเปล่า เวลาฉันใช้มันทีไรอ่ะปวดหัวทุกที
ดูข้างบนโน่นสิ เกราะแก้วแจ๋วแหววกลายเป็นสีดำไปแล้ว แถมยังหนาขึ้นกว่าเดิมตั้งเยอะ นี่อาจจะทำให้ดาวน้อยสีน้ำเงินไม่สบายก็ได้นะ
งั้นเราลองเอาหินสารพัดนึกไปฝังเหมือนเดิมดีไหม
เด็กชายสายรุ้งรีบลงมือขุดหลุม
แต่สักพักเขาก็นั่งนิ่ง มองดูหินสารพัดนึกที่วางอยู่บนฝ่ามือ
และฉันยังใช้มันอ่ะได้อีกตั้งหลายครั้งนะ เสียดายจัง
ตอนนี้หินสารพัดนึกมีขนาดเล็กเท่ากำปั้นแล้ว
โอ๊ยร้อน
โอ๊ยร้อน เราจะทนไม่ไหวแล้ว
เร็วเข้าเถอะรีบฝังมันซะก่อนที่พวกเราจะตายกันหมด
พอเด็กชายสายรุ้งฝังหินสารพัดนึกเรียบร้อย ของวิเศษต่างๆก็ค่อยๆหายไป
แล้วเกราะแก้วแจ๋วแหววก็เริ่มบางลงทีละน้อย แต่ดาวน้อยสีน้ำเงินน่ะอาการดีขึ้นแล้วนะ
เป็นไงบ้างดาวน้อยสีน้ำเงิน ขอโทษนะ ฉันไม่ได้เอาหินสารพัดนึกมาใช้เลย เอ๊ะแต่เธอยังตัวร้อนอยู่นี่น่ะทำยังไงดีนะถึงจะหายไว
ลองมองดูรอบๆสิหินสารพัดนึกทำให้อากาศมืดมัวสกปรกไปหมดเลย มีแต่อากาศรอบๆตัวฉันเท่านั้นที่ยังใสสะอาดอยู่ บางทีฉันอาจจะช่วยไล่ควันพิษของหินสารพัดนึกก็ได้นะ
ๆ งั้นเธอช่วยไล่ควันพิษไปให้หมดเลยนะ
ฉันก็อยากช่วยอยู่นะ แต่ถ้าฉันคนเดียวอ่ะคงไม่ไหวหรอก
งั้นเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
เอางี้ไหมเธอลองเอาเมล็ดของฉันไปปลูกดูสิ จะได้มีต้นไม้หลายๆต้นไว้ช่วยกันไล่ควันพิษของหินสารพัดนึกไงล่ะ
หลังจากนั้นเด็กชายสายรุ้งก็ปลูกต้นไม้อีกหลายต้นและดูต้นไม้ทุกลายทุกต้นอย่างดี
ไม่นานเกราะแก้วแจ๋วแหววก็กลับมาใสสะอาดและบางเบา
ใสสะอาดบางเบา
ส่วนอากาศก็บริสุทธิ์สดชื่น เย็นสบาย ดาวน้อยสีน้ำเงินค่อยๆรู้สึกดีขึ้น และกลับมาสดใสร่าเริงเหมือนเดิมแล้ว
ชัยโย
ชิโย หายดีแล้ว ฉันรู้แล้วว่าการได้อยู่ท่ามกลางอากาศอันบริสุทธิ์สดชื่น มันมีความสุขอย่างนี้นี่เองฉันอะไม่ต้องการหินสารพัดนึกแล้วล่ะ
อยู่มาวันหนึ่ง
โอ๊ยแบน เธอเป็นใครน่ะ
ฉันชื่อช้างน้อยจ้ะ
แล้วเธอมาที่นี่ได้ยังไง หรือว่าเธอขอพรจากหนูดาวตกเหมือนกัน
ใช่ เธอรู้ได้ไง ฉันอธิษฐานว่าขอให้ได้อยู่บนดวงดาวที่มีอากาศบริสุทธิ์และเย็นสบาย
หลังจากนั้น ดาวน้อยสีน้ำเงินก็มีเพื่อนใหม่เพิ่มขึ้นอีกมากมายคำอธิษฐานของดาวน้อยสีน้ำเงินเป็นจริง แล้ว
คำอธิษฐานเป็นจริง ต่อ เจี๊ยกเจี๊ยก กระตากกระตาก อุดอุด
ดาวน้อยสีน้ำเงินมีความสุขมากและไม่เคยเหงาอีกเลย
ดาวน้อยสีน้ำเงิน ม้าใหญ่เด็กชายสายลุงแล้วก็สัตว์นานาชนิดเนี่ยก็อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
มีความสุขตลอดกาล
มีความสุขตลอด